นิทานใจเรื่อง นกแก้วไปเก็บสวนดอกไม้
โอเค
กาครั้งหนึ่งนานมาแล้วยังมีนกแก้วคนหนึ่งจะเก็บดอกไม้ไปให้ให้แม่ของเขา กับพ่อ แล้วทีนี้เขาก็เห็นดอกไม้หล่นมาตรงเขาแล้วเขาอ่ะก็ชอบกันมากเลย แล้วพ่อ นกแก้วก็บอกว่าดูดอกไม้สิ <coughs> ว้าว แล้วนกแก้วก็บอกว่านั้นมันสวยจริงๆเลยแล้วทีนี้อ่ะเขาอ่ะก็บินจะไปเก็บกัน แล้วทีนี้ค่ะนี่เป็นดอกออก ออกมาลีที่เป็นสีชมพูสวยด้วยนะว้าวฉันชอบจริงๆเออ <laughs> อันนี้ดอก ดอกกุหลาบนั้นช่างสวยจริงๆเลยจะเก็บเอาไว้ ให้แม่ทุกดอกไม้เลยมันสวย อืมแล้วนี่ดอกนี้มันสวยจริงๆเลยนั่นมันดอกสีขาวเนี่ยมันสวยมากเลย แล้วเขาอ่ะก็ให้แม่แล้วแม่ ก็ยิ้มแฉ่งเลยแม่ก็ รักลูกมากเลยที่ ลูกเก็บดอกไม้มาให้แม่
จบยัง
ใช่
จบ
เอาปฝากไว้ทำทำทำนะคะ